สวัสดีค่ะ papapha นะคะ สวัสดีค่ะน้องนมนะคะ ตอนนี้หนูมีปัญหาค่ะพี่ๆข้างหลังหนูไม่ยอมหายค่ะ แม่บอกว่าน่าจะเป็นเชื้อรา เชื้อราใช่ไหมคะลูก ทำไมต้องทำหน้าหงุดหงิดใส่แม่ตลอดเวล่ะลูก ขอดูหน่อยได้ไหมคะขอดูเชื้อราหน่อยได้ไหมคะ เดี๋ยวเราจะเอาเชื้อราให้ดูนะคะ นี่นะคะเป็นจ้ำๆเลยค่ะตรงนี้นะที่ไม่หายเนาะ นี่ค่ะแดงค่ะแดง เนื้อแดงเลยค่ะ เนื้อหมูแดงๆเลยค่ะ แล้วตรงอื่นนะมันก็ดูเหมือนหายดีค่ะทุกคน ดูสิ เห็นไหมใครเข้ามาใกล้ก็ไม่ได้เขาก็จะไปอย่างนั้นแหละ เขาจะหนีไปค่ะกล้องก็ไม่ซูมอีก สดๆ ให้เห็นแผลนิดนึงละพอเรามาข้างหลังเขานะคะเขาก็จะระแวงเราทันทีเลยค่ะ เขาก็จะไม่รู้สึกปลอดภัยเขาง่ายเล็กแล้วค่ะ papapha คิดว่าต้องเอาแชมพูสระอย่างเดียวเนาะ เอานาโนฉีดไม่ได้เพราะว่าบังเอิญเขาเป็นทั้งตัวเลยค่ะทุกคน เป็นทั้งล่างเลยค่ะ ตอนนั้นอลิสอะเขาเป็นแค่วงเดียวใช่ไหมแต่อันนี้คือน้องนมเนี่ยเป็นทั้งล่างเลยเขาดูท่าจะคันด้วยนะทุกคน คันแล้วก็หงุดหงิดด้วยอะไม่ได้การแล้วแบบนี้ต้องเจอกำจัดจุดอ่อน ใช่ไหมคะน้องนมตอดตอด เดี๋ยววันนี้ปาว่าพาจะอาบน้ำให้สดเอง ด้วยตัวคนเดียวก็เตรียมแผลไว้เลยนะคุณแม่เตรียมมือเตรียมไม้ไว้เลยนะคะคุณแม่มันก็จะแสบหน่อยเนาะถ้าสมมุติเราใส่แชมพูเข้าไปค่ะทุกคนดูสิ เมียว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 น้องนมตอดตอดเดี๋ยวแม่ไปซื้อแชมพูมาสระผมให้หนูนะคะไปกันเลยค่ะทุกคน โอเคค่ะทุกคนตอนนี้นะคะเราก็ถึงร้านน้องแมวน้องหมาน้องแมวกันแล้วเนาะเดี๋ยวเราจะพาไปดูแชมพูเนาะทุกคนก็ถามกันมาเยอะมากเลยค่ะใน YouTube เนาะว่าพี่พาใช้แชมพูอะไรทำให้น้องอลิสหายเป็นเชื้อราใช่ไหมจริงๆไม่ได้มีอะไรซับซ้อนเลยปาภาก็เข้ามาที่ร้านเขาแล้วก็ถามว่ามีแชมพูสำหรับเชื้อราไหมเขาก็แนะนำมาเลยตามนั้นคือเขาแนะนำมาไหนเราก็เอาอันนั้นอะไม่ได้เลือกยี่ห้อหรืออะไรแล้วน้องก็หายจริงนะเขาบอกว่ามันจะมีแบบว่า เนี่ยคือ shelf แชมพูเนี่ยมันเยอะมากอยู่แล้วใช่ไหมเราก็จะดูตัวที่มันแบบว่าจำกัดเชื้อราจริงๆอะนะ มันมีเยอะอะทุกคนแต่ว่าปาพาจำไม่ได้ว่าเป็นตัวไหนเดี๋ยวเอาให้ดู นี่ไม่ได้ค่าโฆษณาเขานะคะ แชมพูแมวควรจะเข้าเลย เดี๋ยวเราจะรีวิวให้นะคะอ๋อนี่ไงจำได้แล้วอันนี้นะนี่ ที่ปาพาซื้อ90 บาทเองค่ะทุกคน สารสกัดจากทองพันช่างนะคะ90 บาทสำหรับเชื้อราโดยตรงวะโอเคนี่นะเดี๋ยวเราจะไปจ่ายเงินกันเลยค่ะวันนี้ก็จะมาซื้ออะไรให้ชายเล็กด้วยนะเป็นอาหารเปียกนะ มาค่ะทุกคนตอนนี้ papapha พร้อมแล้วนะคะหลังจากเมื่อวานนะไม่ได้อาบน้ำให้น้องนมแล้วก็คือเย็นซะก่อนอะทำนู่นทำนี่แล้วเย็นซะก่อนก็กลัวน้องนมหนาวค่ะวันนี้ก็เลยจะอาบเลยนะรอบ่ายๆเนี่ยจะได้อาบแต่ว่าลมมันก็ค่อนข้างเย็นเนาะลมหนาวอะนี่นะอุปกรณ์ที่เราต้องเตรียมเนาะก็จะมีกะละมังนะคะกับแชมพูแล้วก็ไดร์ด้านบนแล้วก็ กะจะเอามาเป่าข้างล่างค่ะเดี๋ยวอุ้มเขาอ๋อผ้าเช็ดตัวเขามีผ้าเช็ดตัวหนาๆนะ จะเอาน้องนมมาเป่าในกรงแมวอีกทีค่ะ ไปเดี๋ยวเราจะไปตั้งกล้องเอาไว้ทำน้ำให้อุ่นๆแล้วเอาน้องนมไปแช่กันค่ะไม่รู้ว่าจะอาบได้หรือเปล่านะอาบคนเดียวก็ยังไม่เคยเลยอะทางต้องถ่ายด้วยอะ อาบด้วยนะ <laughs> ตัวใครตัวมันนะ ถ้าน้องนมตบก็โชคดีนะpapaphaเสียงอาจจะกล้องหน่อยนะคะฝากเป็นกำลังใจด้วยค่ะไปกันเลย นี่ค่ะทุกคนน้องนมมาแล้ว น้องนมกลัวไหมลูก กลัวไหมคะ โอ้น้ำอุ่นค่ะแม่ เห็นไหมน้ำอุ่นบุ้งบุ้ง น้องนมเขาเคยอาบแต่เด็กเนาะเขาก็จะไม่ค่อยเป็นไรเท่าไหร่ค่ะทุกคน บุ้ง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 น้ำอุ่นบุ้งบุ้งค่ะแม่ เราจะต้องรีบเอาแชมพูใส่ตรงที่มันเป็นประเด็นเลยนะ แชมพูยาทองพันช่าง ใส่ให้หมดเลยดีไหม น้องนมเก่ง น้องนมเก่งมากเลย เก่งมากเลยค่ะ ไม่ไป ไม่ไป ไปมันก็เลอะสิ เกาะตรงนี้เกาะตรงนี้ เห็นไหม อ้าว ร้อนละโอ้ยร้อน ร้อนร้อนร้อน เดี๋ยวเบานิดนึง ร้อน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 ว้าวว้าว เดี๋ยวขอใส่แชมพูอีกนิดนึงใส่แชมพูอีกนิดนึงอย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไป เกาะไว้เกาะไว้ เกาะไว้เกาะไว้ อ้วนตับเลยทุกคนอาบเสร็จแล้ว อาบเสร็จแล้ว มันจะมีตรงแดงๆอยู่เต็มเลยนะ เราจะห่มผ้าให้เขาก่อนค่ะ ห่มผ้าแล้วนะคะ อุ่นไหม โอ้ยอยากอกโอ้ยสบอกแม่โอ้ย ตอนนี้ค่ะถึงงานช้างกันนะต้องไปทำให้ขนน้องนมแห้งค่ะ ยากอยู่ไปกันเลยค่ะ นี่นะคะหลายๆบ้านอาจจะทราบแล้วแต่หลายบ้านก็อาจจะยังไม่ทราบเนาะเราจะเอากรงเล็กๆมาใส่น้องแบบนี้ค่ะแล้วเราก็ใช้ไดร์เป่าเอาซึ่งมัน work มากแล้วดีมากเดี๋ยวจะเป่าให้ดูนะเวลาเรามีน้องเหมียวเนี่ยเขาจะดิ้นค่ะเราเป่าไดร์เนาะเห็นปะ เขาก็จะไปไหนไม่ได้ค่ะทุกคน หรือถ้าเขาดิ้นนะมันก็จะดิ้นอยู่แค่ในนี้ค่ะ เห็นปะ มันก็จะทำให้เราเป่าเขาได้ง่ายขึ้นค่ะค่ะการอาบน้ำครั้งนี้ป้าพาถือว่าภูมิใจมากๆเลยเนาะน้องนมไม่ดิ้นเท่าไหร่เลยค่ะเหมือนน้องนมเขาไปอาบน้ำตัดขนมาหลายรอบแล้วนะแล้วก็เขาไม่ขู่ด้วยถ้าเมื่อก่อนนะป้าพาเอาเขาไว้ในกรงแล้วก็เป่าไดร์อย่างเงี้ยเขาจะขู่ฟอดฟอดฟอดเพราะฉะนั้นเขาเริ่มชินค่ะเขาเริ่มรู้ว่าไดร์เนี่ยมันทำให้ขนเขาแห้งเขาเริ่มเรียนรู้ด้วยตัวเองค่ะนี่เขาเลียใหญ่เลยเห็นปะ เลียทำความสะอาดตัวเองพอเราช่วยเขาเป่าไดร์เขาก็ไม่หยุดเลียนะก็เลียช่วยไปด้วยอย่างนี้ถือว่าทุกคนไม่มีไดร์เนาะก็เอาน้องขังกรงแล้วตากแดดแบบนี้ก็ได้เหมือนกันค่ะ แบบว่าแป๊บหนึ่งนะประมาณสัก5 นาที10 นาทีนะก็มาดูน้องแล้วก็เปลี่ยนมุมที่มันไม่โดนแดดเนาะอีกทีหนึ่งเห็นไหมน้องนมก็รู้สึกสบายกว่าเพราะเขาไม่ค่อยชอบไดร์เขาไม่ชอบเสียงไดร์เท่าไหร่ค่ะป้าพาก็จะให้เขาผึ่งแดดแบบนี้เพราะอากาศมันก็เริ่มเย็นเนาะเขาก็จะเลียทำความสะอาดตัวเองแบบนี้ก็ได้เหมือนกันนะทุกคน น่ารักโอเคค่ะก็เรียบร้อยแล้วเนาะนี่มีประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะสำหรับทุกคนที่แมวเป็นเชื้อรานะคะก็ต้องดูแลน้องป้าพาคิดว่าหลังจากที่ ไปอาบน้ำมาไม่รู้เหมือนกันเขาไดไม่แห้งหรอหรืออะไรไม่แน่ใจเพราะว่าไปเคยอาบมา 3-4 รอบแล้วนะก็ไม่เป็นค่ะรอบนี้พอไปอาบน้ำมาน่ะก็เป็นทั้งตัวเลยมันไม่น่าจะเกิดจากสิ่งใดสิ่งหนึ่งเพราะว่าไม่งั้นเชื้อราเนี่ยติดด้วยกันได้นะก็ไม่มีตัวไหนเป็นค่ะตอนนี้มีอลิสเป็นตรงนี้นิดนึงแต่เขาสองคนอะไม่ถูกกันไม่ได้สูงสิงกันเท่าไหร่เจอหน้ากันก็จะไฟกันอย่างเดียวนะ <laughs> โอเคแล้วบ้านพี่ๆน้องๆค่ะมีแมวเป็นเชื้อราไหมคะมาเม้นพูดคุยกันได้นะคะถ้ายังไงคลิปนี้ปาพาไปแล้วนะคะขอไปดูแลน้องนมต่อก่อนนะคะไปแล้วค่ะบ๊ายบายจุ๊บๆ